สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวนะครับว่า ประเทศซิมบับเวต้องการที่จะกำจัดช้างจำนวนสองร้อยตัวนะครับเพื่อทำเป็นอาหารให้กับคนที่หิวโหยจากภัยแล้งหลังจากสถานการณ์ภัยแล้งทวีความรุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี ปรากฏการณ์เอลนิโยคือภัยแล้งที่มีส่วนทำให้พืชผลทางการเกษตรในแอฟริกาใต้เสียหายซึ่งส่งผลกระทบต่อ หกสิบแปด ล้านคนและทำให้อาหารขาดแคลนไปทั่วประเทศนะครับที่นาเช่ฟาราโวโฆษกของซิมแพคก็บอกว่าเราขอยืนยันกำลังมีแผนกำจัดช้างประมาณ สองร้อย ตัวทั่วประเทศและกำลังหาวิธีการดำเนินการอยู่ส่วนเนื้อช้างจะถูกแจกจ่ายให้กับผู้คนที่ได้รับผลกระทบจากภัยแล้งคาดว่าช้างกว่า สองแสน ตัวกระจายตัวอยู่ในพื้นที่อนุรักษ์ ห้า ประเทศในแอฟริกาได้แก่ซิมบับเวแซมเบียแองโกลาบอตสวานาและนามิเบียซึ่งทำให้ภูมิภาคแห่งนี้เป็นแหล่งอาศัยของช้างที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเธอยังบอกต่อนะครับว่าการกำจัดนี้เป็นส่วนหนึ่งในความพยายามของประเทศเพื่อลดจำนวนช้างในพื้นที่อุทยานที่รองรับช้างได้เพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน ตัวจากจำนวนมากกว่า แปดหมื่นสี่พัน ตัวนับว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวภัยแล้งครั้งใหญ่ทำให้ความรุนแรงระหว่างมนุษย์และสัตว์ป่ามากขึ้นเนื่องจากทรัพยากรธรรมชาติน้อยลงและเป็นเหตุให้ซิมบับเวสูญเสียประชากรไปแล้ว ห้าสิบ คนจากการโจมตีของช้างก่อนหน้านี้ความเคลื่อนไหวนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อซิมบับเวประเทศในทวีปแอฟริกานั้นกำลังเจอภัยแล้งอย่างรุนแรงและพวกเขานั้นมีแผนนะครับในการที่จะกำจัดช้างอย่างน้อยเนี่ยสองร้อยเชือกเพื่อที่จะเอาเนื้อไปให้กับผู้ที่กำลังประสบความหิวโหยจากภัยแล้งแต่ว่าเวลานี้ก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าเมื่อมีข่าวออกมาแบบนี้บรรดาองค์กรในการดูแลสัตว์นะครับจะออกมาดำเนินการคัดค้านเรื่องนี้อย่างไรนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับกับสถานการณ์โลกที่บอกว่าเวลานี้ภัยแล้งนั้นหรือว่าปัญหาจากกรณีเอลนิโยนั้นทำให้หลายพื้นที่ประสบเรื่องของภาวะภัยแล้งในขณะที่ปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติไม่ว่าเรื่องของน้ำท่วมในหลายพื้นที่ก็กลายเป็นปัญหาที่ทำให้เป็นปัจจัยหนึ่งหลายประเทศนั้นขาดแคลนอาหารเช่นเดียวกันเพราะว่าการเพาะปลูกนั้นก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหมายนะครับเนื่องจากว่าเจอกับภัยธรรมชาตินี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ